นิทานคุณธรรม เรื่อง ความซื่อสัตย์ของมิวและบังบอน จัดทำโดย ครูอัญมณี สุวรรณไคสี โรงเรียนบ้านหนองหอย ในสวนแสนสวยแห่งหนึ่ง มิวแมวส้มน้อยกับบังบอนสุนัขน้ำตาลเป็นเพื่อนซี้กัน พวกเขาชอบเล่นด้วยกันทุกวัน วันหนึ่งขณะเล่นอยู่ มิวและบังบอนพบถุงขนมใหญ่ที่หล่นอยู่ใต้ต้นไม้ ข้างในมีขนมหวานมากมายน่ากิน บังบอนอยากกินขนมามาก แต่มิวคิดว่าขนมนี้อาจเป็นของใครคนหนึ่ง พวกเขาต้องหาเจ้าของก่อน หลังจากคิดดูแล้ว ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะหาเจ้าของขนมให้เจอก่อน เพราะการทำในสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าความอยาก พวกเขาถือถุงขนมไปถามทุกคนในสวน จนกระทั่งพบยายแก่ที่กำลังหาขนมที่หล่นหาย ยายดีใจมากและชมว่าพวกเขาเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ ยายให้ขนมแสนอร่อยกับมิวและบังบอน พร้อมกับบอกว่า ความซื่อสัตย์จะนำความสุขที่แท้จริงมาให้เสมอ ทั้งคู่ได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์คือการทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้เมื่อไม่มีใครมอง